โอเคครับเรียบร้อย <laughs> อินเทอร์เน็ตไม่ดีหลุด เลยคือหลุดไปเลย แล้วก็ connect มาใหม่ก็ไม่ได้แล้ว โอ้ สงสัยต้องไปติดเน็ตบ้านให้ดีก่อน ตอนนี้นี่คือแย่เลยครับ เดี๋ยวนะผมพยายามเปิดช่องแชทเผื่อมีใครทักแชทมา ใน OBS เดี๋ยวหาก่อน Screen List Mode Edit Undo Show Profile To Help Log File มันอยู่ไหนวะ มันเหมือนกับ OBS มันทำให้ได้นะครับแต่ผมไม่รู้จะเซตยังไงอ่ะYouTube Live Control Panel อ๋อต้องล็อกอินก่อน ยังไม่ล็อกอินเลย โอเคช่างมันไม่เป็นไร อันนี้ขึ้นอีกแล้วอัตรา bitrate stream ของคุณสูงกว่า bitrate ที่แนะนำขอแนะนำให้คุณใช้อัตรา bitrate 6800 K 6800เหรอ ปรับ bitrate อะครับ bitrate output 6,800เหรอต่ำจัง ภาพจะแตกแน่เลย เครื่องคอมก็ไม่ไหว นี่บ่นนะบ่น ปรับ bitrate แล้ว ตอนนี้ 30 เฟรม drop frame 0.0% เป็นไปได้ว่า ไอ้ตรงนี้แน่เลยที่ทำให้ stream หลุดเมื่อกี้มันน่าจะไม่ไหวกับ ตัวอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยัง YouTube อ่ะ เน็ตเราด้วยเดี๋ยวค่อยติดเน็ตบ้าน599ทำหน้า ทดสอบไลฟ์ไงเนี่ยตัวที่ซื้อจากญี่ปุ่นไง เดี๋ยวต่อให้สวยเลยตั้งใจต่อมากๆเลยตัวนี้สากไปถึงญี่ปุ่นแล้วไปซื้อมาส่วนอีก2ตัวที่เหลือเอ้ยอีกตัวหนึ่งที่เหลือก็ ค่อยต่อง่ายๆไป สำรวจแล้วเดี๋ยวคอยดูพอพูดไปแบบนี้พอตอนปิดไลฟ์ปิดอะไรแล้วมันแอบมาสำรวจในห้องแน่นอน ขำนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับแม่บ้าน คุณแฟนทั้งหลายนะครับที่เข้ามาดูเผลอเข้ามาดู stream นี้ในตอนหลังหรือกำลังดูอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้แฟนมันอยู่บ้านดีกว่าให้มันไปเที่ยวข้างนอกนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยเพราะเที่ยวข้างนอกนี่มันจะกลายเป็นเสือ ที่พูดเพราะนี่เคยเป็นมาก่อน แต่เป็นเสือแบบเสือหน้าไม่หล่อไง แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่แบบนี้แหละนะครับชิวๆไม่ต้องห่วงด้วยว่าจะไป เมาเละเทะที่ไหนนะก็อยู่บ้าน จะบอกให้นี่หมดวัยแล้วที่ต้องออกแบบไปปาร์ตี้ข้างนอกนานๆที นานๆทีนี่คือแบบ 3-4 เดือนสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ไม่ค่อยว่างตอนนี้ ทุกคนอยู่บ้านหมด บางคนก็ไปทำนู่นทำนี่เนาะเราก็ว่างก็มาต่อกันพาหาอะไรมารีวิวเล่นๆไป ฮะก็ เดี๋ยวค่อยไปหาเรียนรู้วิธีเซตใหม่ตอนนี้ยังเซตไม่คล่องโน้ตบุ๊กตัวนี้คิดว่า stream ได้ไลฟ์ได้แต่ว่าอินเทอร์เน็ตผมอาจจะไม่เสถียร พอโอ้ยสะอึก เนี่ยมันมีอะไรให้เราทำเรื่อยๆ กันดั้มนี่เป็นความอยากของผมตั้งแต่เด็ก เด็กๆเนี่ยอยากได้มาต่อมากแต่ว่าไม่มีปัญญา ขอคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ซื้อให้เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ค่อยมีตังค์ โตขึ้นทำงานแล้วก็เลยอยากจะ <coughs> เติมความฝันให้ตัวเองนะครับ จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยไม่ไหลแล้ว เติมไปด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันไม่สวยก็ซื้อมาต่ออีกตัว อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง ไปถึงไหมไม่ถึง ไม่ถึงก็เติม มีสีน้ำเงินอีกเปล่าวะ ผมว่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค แห่งนี้ก็เรียบร้อยขอตั้งแยกไว้ก่อนรอแห้ง คืนนี้จะได้ ปัด ไม่ใช่ปัดสิ ลบรอยไหมเอ่ย เดี๋ยวขอ แชร์ลิงก์ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันหลุด คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูจอไงว่ามันหลุดก็ยืนคุยคนเดียวไปอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ Test Live โอเค อ๋อ กล้องแบตหมด มาครับกล้องแบตหมดครับเดี๋ยว